สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว บุฟเฟ่ที่โรงแรม The Bakery นี่ ตรงนี้จะเป็นมุมพาสต้านะครับ
แต่ถ้าเขาจะออกทีเดียวคือออกได้ตอนวันเอาไข่
อันนี้ ขาปู หอยนางรม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ อันนี้เป็นปูม้า หอยแมงภู่ เป็นกุ้งนะคะ อันนี้น้ำจิ้ม เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อ อันนี้อะไรเอ่ย ชาแดกโอ้ข้าวเหนียว น่ารักมาก พิซซ่า นี่เป็นซอส เป็นออริกาโน เป็นชีสนะคะ ผลไม้ มีอะไรอีก อันนี้จะเป็น แซลมอน เป็น smoke นะครับ แซลมอนลมควัน ขนมปัง ของน่าทานเยอะแยะ เดี๋ยว ดูสิ อันนี้มีซุปด้วยนะครับ ข้างบนจะเป็นขนมปัง เป็น mushroom truffle cream soup น่าจะหอมเนาะ เดี๋ยวมาชิมกัน อ๋อ ลูกค้าเข้าแล้ว ลูกค้าเข้าแล้ว อ๋อ ตรงนี้เป็นโฟกา เดี๋ยวเรามาสั่งโฟกากันดีกว่า นี่ อันนี้น่าทานมาก ตรงนี้จะเป็นมุมซูชินะครับ อ๋อ มีหลายหน้าเลือกทานได้ ป๊อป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  ไปต่อไปต่อ ไปต่อ เดี๋ยวเราไปดู มีกุ้งเผาด้วย ดูมุมเกลียวก่อน อันนี้จะเป็นผักนะครับ เป็นไก่ เป็นแกะนะ เป็นเนื้อ
ใช่ครับผม
แซลมอนมี
เราเอาป้ายใส่ตรงนี้
เลือกใส่จานให้
ใช่ครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานไปส่งครับ
เชฟย่างเลยครับ มีกุ้งเผาด้วย น่าทานมากเลย ย่างกันสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ครับเชิญครับ
เราไปดูขนมหวานกันดีกว่า เชฟเดินขวักไขว่มาก นี่ไอติม ยังไม่มีคนตักเลย สวยงาม นี่ ว้าวว้าวว้าว นี่ครับ ตกแต่งสวยมากที่นี่ ชอบเพราะอย่างนี้เลย ไม่ใช่แค่บุฟเฟ่นะ แต่เป็น จานที่ตกแต่งสวยงาม ของหวานแต่งสวยมากครับ ไปต่อไปต่อ อุ้ย ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ ลูกก็เริ่มเลย เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราไปสั่งดูของจริงกันเลยดีกว่า เห็นนะครับ <coughs> มาต่อกันด้วยหอยนางรมเลยนะครับ เอา ตักน้ำจิ้มใส่ก่อน หอยเขาตัวใหญ่อยู่นะ เป่งดี นะ นี่ ตับตับตับ เอา ตักน้ำจิ้มใส่ ครึบ ไปไหม ต้องกินอย่างนี้ถึงจะฟิน อืม
เดี๋ยวขอกระดาษทิชชู่
ต่อไปกุ้งเผา ตัวไม่ค่อยใหญ่อะแต่ก็เดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะ ดูหัว ดูหัว แช่อุ๊ยมีไข่ด้วยจ้ะ นี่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  นี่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  อือฮึ กินเลย อุ๊ย เนี่ย เมื่อกี้มันร่วงไปที่ช้อน ใส่น้ำจิ้มเลย อืม อืม เอา แกะเนื้อกุ้งต่อดีกว่า
ทานโทษนะครับพี่อยากทราบว่าเมื่อกี้ขับรถไฟแดงไหมครับ
เปล่าครับ
จะให้เลื่อนรถเพราะว่ามันใกล้กันตัวเหลือโดนกัน
ใช้มือเลย ฟิน อืม อร่อย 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 คือดี สดนะ เนื้อเด้งอยู่ อืม หนึ่ง สอง สามอ๋อม อือหือ โอ้ สุดยอด โอเค ต่อไปนะครับ เป็น ฟัวกรา หรืออะไรพี่ดิว
ตับห่าน
นั่นเองนะครับ นี่ ดู พอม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  จานจัดมาสวยมาก ทานแป๊บเดียวหมด ลองเลย ตำนมนม อันนี้เป็นซอสมะขามนะครับ จานแรกซอสไวน์แดงไม่ได้ถ่าย โอเคนะ กระพริบตาก็รู้กัน จัดไป หนึ่ง สอง สาม เอา อือหือ นุ่ม มัน อร่อย อ้าว ต่อไปนี้ จานนี้เป็นของหวานแล้วนะครับ อันนี้ชื่อ Strawberry Mermaid <laughs> Strawberry Marinade ครับเนี่ย <coughs> สตรอเบอรี่ฉ่ำๆกันเลย บาสนี่ โอ้ย เดี๋ยวมีไอศครีมท็อปปิ้งอยู่ข้างบน ตึม
เอาไหมครับลองโง่ส่วนจากคนที่ไม่
อะไรนะครับ หวาน มาเจอเปรี้ยวนิดนึง สุดยอด ของหวานจานที่สอง ใช่ไหม นี่นะฮะ อันนี้คือ
เบเกอรี่ชีสเค้ก
The Bakery Cheesecake เป็นชื่อของทางโรงแรมเขาเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น signature หรือเปล่า ชิม จะมีนี่ มีไอศครีมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีชีสเค้ก แล้วก็มีสตรอเบอรี่สด แล้วก็มีใบสาระแหน่ด้วยฮะสาระแหน่ <laughs> สาระแหน่ ทานกันเลยดีกว่าฮะ ครับ อุ้ยหอม หอมมาก หอมเลยไม่รู้อะ หอมจริง หอมจริงจังเนี่ย เฮ้ย หอมโทรศัพท์หล่นเลยนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อร่อย พูด อ่ะ นี่หลานชายนะครับ น้องดิว น้องดิว ดิวอี้ ดิวอี้ สุดหล่อ
<laughs> โอเค
อ่ะ ดิวจะมารีวิวจานที่3ครับ
โอเคต่อไปของหวานจานที่สามนะครับเป็น ครัวซองแมคคาเดเมียครับ
ให้ดูหน่อย
หน้าตาแบบนี้ครับ
มีอะไรบ้างครับในเนี้ย
มีขนมปังที่เหมือนเป็นครัวซองนั่นแหละคือครัวซองอยู่แล้วแล้วก็มีช็อกโกแลตไอศครีมช็อกโกแลตเข้ากับบิสกิตแล้วก็โรยขนมปังด้วยแมคคาเดเมียครับ พร้อมชิมเลยครับ
เอาชิมเลยครับ
ก่อนที่มันจะละลายมากกว่านี
คร้ับ มากกว่านี้ฮะ
ใช
อร่อยจัง
่ อยากไปชิม
ยัง โอ้โหแรง แรงนี่คือแรงอะฮะ อ่ะ
อืม
ไอ
อร่อย
อร่อย ชิมไอศครีมด้วยครับ นี่ อ๋อ ว้าว ยัมมี่ กินสตรอเบอรี่ตามเลย จานนี้เป็นจานที่ 4สำหรับ ของหวาน จะแดจานที่5มารอจ่ออีกแล้วครับยังไม่เสร็จเลยจานที่4จานนี้ต้องบอกว่า มีทอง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  มีทองด้วยนะครับโอ้โหนี่มีสตรอเบอรี่มีครีมมันคือเครมบูเล่นี่เอง เป็นอาหารหวานของ ประเทศอะไรนะครับ ฝรั่งเศสนี่เอง <coughs> ชิม จริงๆตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นจานหลุมแล้วก็ตัวครีมเนี่ย จะอยู่ในจานหลุมเลยเยอะมากแต่ว่ารอบนี้รู้สึกจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ทานดีกว่า นี่เขาจะพ่นน้ำตาลจนเป็นแผ่นเลยนะฮะ ทานละเฮ้ยหลุดนิ้วกัน หวานกรุบกริบ อร่อย ทองไม่กินเดี๋ยวให้หลานกิน กินอันนี้ รู้ละ ไอศครีม ที่นี่หอมจริงๆ อยากรู้ต้องมาลองเองจริงเนี่ยไม่มีค่าโฆษณานะแต่ว่าหอมอร่อย มา จานที่4มาต่อเลยครับ โอ้ยจานที่4จานที่4คือ จานนี้คือ
จานที่ห้า
จานที่5ครับ เข้าป่ากันเถิดหนา ไม่ใช่
บราวนี่
บราวนี่แต่ว่าการจัดจานของเขาเนี่ยดูดิ มันเหมือนเนี่ยถ้ามีตุ๊กตาก็เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกขึ้นภูเขาเลย นะครับ มีไอศครีมมีสตรอเบอรี่แล้วพระเอกของจานนี้คือบราวนี่ชิมบราวนี่ดีกว่าอย่างอื่นชิมเยอะแหละ ชิมครับ <laughs> หวานหวานหวาน หอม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  โอเคครับ
อร่อย
ถือว่าผ่านทุกจานเลยอร่อยอร่อยมาก ของหวานจานสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ถ่ายสิ ใช่ นี่คือ จะนำ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง น่าจะเป็นจานที่ปรารถนาที่สุดสำหรับวันนี้เลยสำหรับของหวานนะ มะม่วงเขาจะหั่นเป็นชิ้นเต๋านะครับ มีนี่อะไร อ๋อ มีข้าวเหนียวอยู่ในนี้ มีข้าวเหนียวอยู่ในนี้ อันเนี้ย น่าจะเป็นไอศครีมป่ะครับ ไอศครีมกะทิเนาะ วิใช่ มีซอส มันม่วงด้วย แล้วก็มีซอสมะม่วง เวลากินตัดกันมันจะมันกับหวานกับเปรี้ยว อร่อยเลย อร่อย โอ้โห ไม่รับมุกด้วยนะครับ เอาช้อน ทาน ชิมนะ บีบชิมครีมจุ่มนม ไม่ใช่นั้นโอริโอ ไปใหญ่ละ อันนี้ใส่นี้ ตักครีมเลย ทานพร้อมกันเลยคำเดียว ต้องบอกว่า อ้ำ เย็น มัน หอมหวาน อร่อย Let's go หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ว้าว โอ้ชอบจริงเลยวิวตึกแบบเนี้ย เอาตึกกลับบ้านได้ไหม เอาตึกกลับบ้านได้ไหมวรกิจ
ทนไม่ได้
<laughs> อะไรเนี่ยไฟเขียวแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวถ่ายใหม่แล้วกันนะ เอาตอนรถวิ่งดีกว่า ครับ เราขับรถกินลมกันหน่อยนะครับ หลังจากกินบุฟเฟ่อิ่มแล้ว ไปเลยขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า ขาดอย่างเดียวเพลงไม่ค่อยมันนะฮะ